ค่ะจาก Daravariety ทีวีบันเทิงนะคะวันนี้เราอยู่กันที่วัดพระศรีมหาธาตุบางเขนค่ะ
ค่ะ
เป็นงานของพ่อสมบัติเมธานีนะคะและหลายๆ
ค่ะ ใช่
คนศิลปินหลายๆ คนก็มากันที่นี่ค่ะ
อืม
และวันนี้เราก็ ขอนำเสนอว่าวันนี้เรามีพิเศษคือ
จะสัมภาษณ์
สัมภาษณ์
ค่ะพระอาจารย์ซึ่งเป็นลูกบุญธรรมของอาแอดสมบัติเมธานีค่ะคุณภาคภูมิเพชรปัญ
โอ้
มา
โยค่ะ
ครับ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 
จากฝาง
ค่ะ
อ๋อมาจากฝางนะคะ
มาจากฟังถึงลาเลย
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
กราบนมัสการ
ครับ
กราบ
เจ้าค่ะ
นมัสการ
นมัสการค่ะ
เรา
เจริญพรคุณโยมทุกท่าน
ค่ะ อยากจะถาม หลวงพี่ว่าที่เดินทางมาอันนี้เนี่ย แบบหลวงพี่ มีความเกี่ยวข้องอะไรกับทางอาแอด
อ๋อ
ค่ะ
พูดถึง พ่อแอดสมบัติ
ค่ะ
เมธานีคือท่านจะเป็น เหมือนกับเป็นโยมอุปถัมภ์
ค่ะ
อ๋อ
เรียกอย่างหนึ่งก็คือเป็นพ่อบุญธรรม
ค่ะ
อืม
ของอาตมาภาพแล้วก็ ปกตินี่ถ้ามีงานที่วัด โยมพ่อแอดจะไปร่วมงานตลอด
อ๋อ
ค่ะ
เจ้าค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ก็หมายความว่า ส่วนหนึ่งในวันนี้ นอกเหนือจากมา ร่วมไว้อาลัยแล้วก็มาให้กำลังใจโยมแม่ตุ๊กาญจนาด้วย
มันตู้มันตู้ครับ
ค่ะค่ะ
แล้วท่านอยู่วัด ฝางนี่ชื่อวัดอะไรเจ้าคะ
อยู่วัดสันภูเลยตำบลแม่สูนอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่
ที่รูปปั้นพี่แสงใช่ไหม
อ๋อค่ะ
จ้ะรูปปั้นพี่แสงก็อยู่นั่น
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อค่ะ
อ๋อแล้วรูปปั้นของแสงสุรีรุ่งโรจน์ก็จะไปอยู่ที่นี่ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
โอ้ดีจังเลยค่ะเราได้
ก็ จะฉลองแล้วก็วันที่ 18-19 ตุลานี้จะมีงานประจำปีค่ะทางวัด แล้วก็จะมีงานมอบหุ่นพี่แสงสุรีรุ่งโรจน์แล้วก็งานรำลึก1
อ๋อ
ปีครบ1 ปีที่ จากการ
จากไปค่ะ
เสียจากไปเสียประมาณ
อ่าค่ะ
อ่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่
ใช่
แฟน
ใช่
ค่ะ
ของ
ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
แสงสุรีรุ่งโรจน์นะคะ
โอเคเลยอ่ะ
ก็คือวันที่ 10 กันยาเนี่ยเดือนหน้าเนี่ยครบ1 ปีที่พี่เขาเสียไป
โอ้
อ๋อ
จ้ะ
ค่ะ
10 กันยายน1 ปี
เดี๋ยวนี้ก็จะเลื่อนไปจัด
โอ้เวลาเร็วมาก
18-19 ตุลาค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็เรียกว่า
วันเดียวกันงานที่วัด
ค่ะ
ครับก่อนอื่นก็สวัสดีทุกท่านนะครับผมภาคภูมิเพชรพังงานะครับก็มีความไว้อาลัยกับศิลปินแห่งชาตินะครับพ่อแอดสมบัติเมธานี
ค่ะ
ซึ่งผมรักเคารพซึ่งไปร่วมบุญกับท่านเองประมาณ10 กว่าวัดนะครับงานกฐินป้าป่าไปแม่ตุแล้วก็ท่านเองเป็นคนที่มีความเมตตาเป็นคนใจดีอารมณ์ดีมาก
ค่ะ อารมณ์ดีค่ะ
ซึ่งท่านเองก็ไปร้องเพลงกับผมเกือบ10 ครั้งงานของดาวจักรจิตงานโอเปร่าพี่แอดชอบร้องเพลงมาก
ใช่ค่ะ
ผมนึกถึงขำๆได้พี่แอดร้องเพลงเขาชอบเอาผมขึ้นคู่นะฮะก็จะร้องเพลงพูดชนะ10
ค่ะ
ทิศ
อ่า
โอ้พี่แอดร้องดีมาก
ค่ะ
พอร้องทีไรปั๊บภาคภูมิลืมเนื้อแล้ว
ร้องดีค่ะร้องดี
ค่ะ
<laughs> นึก
แล้วก็
กลับ
แล้วก็พี่แอดเขาก็จะให้คำแนะนำค่ะ
พี่แอดโอ้ โห
ค่ะ
ใช่ค่ะเขาเป็นคนที่
ร้องเพราะมาก
ค่ะโอเค
อ่า
เป็นคน
รัก และให้เกียรติ
บุคคลตัวอย่างบุคคลตัวอย่างคนดาราศิลปิน
ใช่
ก็ว่าได้แล้วก็บุคคลมีน้ำใจมีแต่ให้
ใช่ค่ะ ใช่
มีแต่สิ่งดีๆให้กับพี่น้อง
ใช่ค่ะ
ศิลปินทุกๆท่านคือเป็นพ่อพระก็ว่าได้มีคนเดียวที่ยอมรับจริงๆว่าเป็นคนที่น่ารักที่สุดนะครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
วันนี้ก็มีน้องๆจะเป็นวงการดาราวงการลูกทุ่งวงการบันเทิงวงการข้าราชการวงการทุกวงการมาหมด
ใช่ทุก
ค่ะ
นะครับ
วงการมา
คืนนี้คืนสุดท้ายนะ
ค่ะแล้ววันนี้ท่านก็มา
ใช่ค่ะใช่
ครับต้องขอบพระคุณดังพระเดชพระคุณหลวงพี่ซึ่งมาไกลมาจาก
ใช่
มาจากฝาง
ฝาง
จาก
ค่ะ
ซึ่งท่านเองก็ดูแลวัดอยู่มีหุ่
ภารกิจก็เยอะค่ะ
นรูปปั้นของนักร้องดังๆจะเป็นนักร้องเก่าๆแสงสุรีรุ่งโรจน์หรือนักร้องอีกหลายคนที่ไม่เอ่ยนามนะเยอะแยะเลยรูป
ค่ะ
เก่าๆที่ท่านก็เป็นการสืบสานลูกทุ่งไทยอนุรักษ์ไว้
ค่ะ
ถือเป็นตัวอย่างถ้าท่านจะไปกราบไหว้ไปขอพรท่านก็ไปที่วัดอะไรนะ
ค่ะ
สันปุเลย
สันปูเลย
สังปุเลยสังปุเลยอำเภอฝาง
สันปูอำเภอฝางค่ะโอ
ก็เชิญ
จังหวัดเชียงใหม่
เค
เชิญได้เลยลานศิลปินเลยครับเชิญครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมรายการสดๆตรงนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ฝากชื่อนะครับทุกคนเลยในนี้นะครับ
ค่ะ
โอ้โยธิตา
โอ้โยสิตา
ค่ะ
แล้วพี่หนึ่ง
ค่ะ
หนึ่งฤทัยรวงทองค่ะ
แล้วแอน
น้องแอนแฟนพี่แสงสุรีรุ่งโรจน์ค่ะ
ค่ะ
ครับก็ฝากร่วมบุญด้วย
ค่ะ
ค่ะ
นะครับขอบคุณครับขอบคุณ
ค่ะและกราบ
ค่ะค่ะ
ครับ ครับ
นมัส